ป่าหาเห็ดข่อยพี่น้อง นี่ ป่าหน้าบ้านนี่ หน้าบ้านเป็นแนวนี้แต่ว่าหลังบ้านบ่บ่บ่ดูดีปานนี้เด้หลังบ้านมันสิเป็นแบบ สัตว์สัตว์ป่าหลายอยู่หลังบ้านแต่ว่าก็เป็นแบบคล้ายๆจังซี่ล่ะแต่มันก็ อาจสิอัน ลึกเข้าไปหั่นนะนี่นี่เนินจากนี่ก็สิเป็นภูเขาตรงนั้นเนาะพี่น้องลุบลงไปบ่หัน อันนี้ข่อยก็ย่างมาหาเห็ด ตามประสาข่อย มาทำความสะอาดรอนี่สิเตรียมอันการล้อมรั้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ออกแปลนถือว่าแปลนนั่นล่ะนี่เห็นว่าแต่ว่าใบไม้มันก็ยังหลายอยู่เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เหลืองเต็มอยู่เห็นบ่พุ่นน่ะ อืม พอดีเห็นเห็ดละห้องตายไว้ๆอยู่บัดนี้อัน ไอ้ไอ้ไอ้ที่พวกที่อัน พวกที่เป็นดอกอันนี้ก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง อืมเดี๋ยวไปหาทายเบิ่ง อืม นั่นเด็ถนนพี่น้องน่ะถนนหน้าบ้านถนนใหญ่เห็นบ่ มองสุดมองอลอดเฮาน่ะเห็นบ่นี่ล่ะ นี่ของข่อยนี่ล่ะ จากมุมพูนพุ่นบ่ล่ะมุมพุ่นน่ะ เนี่ยพุ่นน่ะนี่ทางกว้างมันเนาะนี่ แล้วก็ไปทางพูนมันนี่ทางพุ่นพุ่นทางดำพุ่นน่ะ นั่นล่ะมองอัน เดินไปจังสันเนาะ เดินไปสันมองขาวๆพุ่นนะพุ่นน่ะ นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นข่อยก็สิอ้อมไปเบิดพุ่นน่ะอ้อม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  พุดจนหอดพูนอันสีขาวๆเดินเดินพุ่นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ อันนี้คือคือแปลงที่สองนะพี่น้อง ไอ้เพราะว่าซื้อที่นี่ซื้อสองแปลงพี่น้อง นี่แปลงแรกอยู่ตรงนี้นะติดถนน นี่แปลงแรกแปลงที่สองน่ะเป็นแปลงจากบ้านไปข้างหลังบ้านนะหกไร่ ข้างหน้าเนี่ยมันน่าเสีย มันน่าสิหาไร่อยู่ดอกเออหรือสามไร่สองไร่อหย่างสามไร่เออหนึ่งประมาณสามสี่ไร่ดีดอกมองจังสิ นี่จังว่าวางแผนกันสิอ้อมหัวดีๆบัดนี้ก็สิเฮ็ดอัน สิเฮ็ดเขาเอิ้นหยังอันประตูโค้งหั้นนะ แล้วก็สิก่อกำแพง ก็สิได้เงินมาจากที่ขายบ้านหลังเก่าล่ะพี่น้องเออ ก็ได้ เป็นหลักแสนนี่พี่น้องอืมกำไรเป็นหลักแสนเหรียญอยู่บัดนี้เฮาก็สิมาใส่นี่ล่ะ เฮาก็สิมาซ่อมแซมบ้านน่ะบ่แม่นซ่อมแซมเขาเอิ้นหยังก็สิก่อสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็สิสร้างกำแพงอ้อมแล้วก็สิสร้างใหม่เพื่อที่จะขายเอากำไร สิให้มันได้หลักห้าคือเขาหั่นนะเพราะว่าโซนนี้น่ะเขาได้ห้าได้หก หลักห้าแสนหกแสนขึ้นนะราคาประเมินเขานั่นมีหลังนี่ล่ะแบบว่ารู้จักกันแล้วกับ ไอ้แม่เขาขายหั่นนะพี่น้อง เออ เขาบ่อยู่เขาก็ขายเขาก็เลยเอาอะนะพี่น้องเออ บ้านก็ยังใหม่กิ๊กเลยพี่น้องเออ หั่นน่ะ เขามีหลายพื้นที่เนาะเขามีหลายแปลงโอ้เป็นตารวยคักได้เจ้าของนี่ แบบ คนหูจักกันนะแบบว่าหมู่กันที่ขายบ้านน่ะเป็นหมู่เล่าเป็นหมู่พ่อใหญ่ บัดนี้ เขาเป็นพวกพนักงานขายบ้านน่ะนะเออ วันนี้เขาก็เลยว่าจัดเลยถ้าเจ้าอยากได้แบบธรรมชาติสุดๆอยู่หม่องจั่งซี้แหละเออ ให้เจ้าเอาเลยว่าซั่นก็เลยตัดสินใจเอานี่แข่งขันกันขนาดหนักเด้อนี่พี่น้องก็สิได้ นี่เห็นบ่นี่พื้นแรกมันสิมันสิฮอดหม่องนี้จากถนนมาฮอดนี่เนาะเห็นบ่ บ้านก็ไปฮอดบ้านเฮาแล้วก็เป็นหลังบ้านอีกทบหนึ่ง เบิ่งติล่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าแม่นเฮาอยากอยู่ต่อเฮาก็สิอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาแบบไอ้ เขาเรียกอะไรล่ะถ้าเราแบบไอ้ อยากขายเฮาก็ต้องเฮ็ดดีๆอ่ะพี่น้องเออเฮาต้องเฮ็ดแบบมีรั้ว มีหยังให้เขาดีๆอันที่จริงบ่เฮ็ดก็ได้แต่ว่า ข้อยอยากเฮ็ดเพราะมันบ่ได้ใช้บ่ได้ใช้เงินหยังมากมายดอกเพราะว่า ก็ใช้พอประมาณล่ะเนาะพี่น้องก็สิเป็นหมื่นเป็นหยังเหรียญอยู่ดอกมั้ง กำแพงอะเนาะกำแพงตรงด้านหน้าบัดนี้ถ้าข้างๆนี่อาจจะเป็นแบบ ตะข่ายตะข่ายเหล็กหั้นนะลวดเหล็ก ที่เป็นคือหม้องอัน เฮ็ดให้บักจอดนั่นล่ะเออ เฮ็ดให้หมาไม่ออกถ้าเกิดเขามีหมามีสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยเขาก็ต้องออกไม่ได้อะไรเงี้ย เออก็ มาบอกให้ฟังว่ามื้อนี้ข่อยถางป่าหั้นนะพี่น้องเออข่อยสิเฮ็ดหัวข่อยแต่ข่อยก็บ่ค่อยมีเวลาไปหาหมู่แต่ว่าข่อยก็เป็นอัน คนมักลงคลิปหมาแมวแล้วก็ธรรมชาตินำบ้านเฮาเนาะพี่น้องเออข่อยก็อยู่แบบตาม ชีวิตประจำวันเฮาหั่นล่ะเพราะว่ามันติดได้ลงคลิปหั้นนะ แบบถ้าบ่ได้ลงก็ มันเหงาพี่น้องเออเฮาเคยลงของเฮาหั่นนะถึงเฮาสิบ่มีเวลาไปเยี่ยมเพื่อนๆแต่ก็ยังติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องข่อยยังติดตามหมู่เจ้าคือเก่าแต่ว่าบ่มีเวลาไปเยี่ยมก็สร้าง ก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปแหละพี่น้องผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามแน่ ก็บ่ได้ว่ากันแต่ว่าก็ต้องท่าแน่เพราะว่าข่อยยากหั้นนะอาจสิสักพักหนึงพู้นแหล้วพี่น้อง อาจสิสองอาทิตย์สามอาทิตย์หรืออาจสิเดือนก็ได้แต่ว่า ก็ให้หายคิดถึงข่อยก็ลงคลิปซุมื้อเด้อพี่น้องบางเที่ยก็สองคลิปสามคลิปพู้นเด้ตามประสาข่อยแบบว่าช่วงเบรกหั้นนะช่วงพักผ่อนนั่งกันมากินข้าวจั่งซี้ ข่อยก็สิถ่ายรูปของข่อยถ่ายคลิปของข่อยเนาะพี่น้องเออถ่ายพอมีคลิปลงมันมันสิเหงาเด้คนเคยลงพี่น้องเออ มันสิแบบว่าโอ้อยากลงแท้เนาะโอ้ยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่หมองพี่น้องนะ หมองอันสูงๆน่ะพี่น้องเห็นบ่ แดนข่อยนี่หมองนี้ล่ะ นี่เลาะนี่ล่ะ ยาวไปหั่น ข่อยก็สิจอบเบิ่งโอ้หมองหันมันเป็นอันโน้นตัวนั้นล่ะ จังว่าข่อยเอิ้นภูเขาหน่อยแล้วแต่ว่ามันยาวอลาดลงไปหม้องพู้น จากถนนมามันยาวลงไปยาวลัดฟาดลงไปข่อยก็เอิ้นแม่นภูเขาแล้วเนาะ เออ เพราะว่าหลังบ้านข่อยไปหันมันก็เป็น เหมือนไอ้เหมือนไอ้ เปรียบเทียบซื่อๆเด้อแต่ว่ามันบ่แม่นดอกมันมันเหมือนกับอุทยานอะไรสักอย่างน่ะนะถ้าเป็นบ้านเฮาก็เลยนะเป็นป่าใหญ่ว่าซั่นเด้ ใหญ่ยาวลึกเข้าไปพุ่นน่ะ อืม สุดแล้ว นี่ก็ย่างไปย่างมาก็สิฮอดหน้าบ้านข้อยแล้ว อืม ว่าเหงาบ่ก็ คันถ้ามีแนวเฮ็ดก็บ่เหงาเด้ย่างไปตามประสาเสียงนกเสียงกระรอกไป กับหมา มันก็ เห็นบ่มันก็ฮอดล่ะ ย่างมาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ พู้นเห็นบ่ เหลืองอร่ามงามตาพุ่นน่ะเห็นบ่ ว่าเหลืองมันดีแต่ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไหล คนข้างบ้านเฮาก็มีเพิ่นเห็นบ่ ก็เว้าไปนะพี่น้องเออตามประสาเออ มื้อหนึ่งก็แบกเห็ดมานำ พู้นน่ะ โอ้ย เมื่อย อ่อนซ้อนเห็ดเออจะกินได้หรือบ่ได้ <laughs> มันก็ใหญ่โพดเนาะพี่น้องเนี่ยล่ะข้อยก็ดีใจแล้วบ่เคยพ้อเห็ดเนาะ เออเคยแต่อยู่ในเมืองบัดนี้มาอยู่นำมันนำป่าจั่งซี้ข้อยก็โอ้ได้มักแล้ว แบบว่ามันหั้น มันเป็นเมืองน้อยน้อยเนาะพี่น้องมันก็สะดวกบัดนี้ แบบว่าอั่น จักสิว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งเนาะฝั่ง ฝั่งนั้นเป็นในเมืองฝั่งนี้เป็นในป่าแต่ว่าหั้นบ่กันดารพี่น้องเราข้ามสะพานไปก็สองนาทีเนาะก็ว่าอั่น ห้างสรรพสินค้าแล้วก็อั่นธนาคาร โรงพยาบาลโอ้ติดกันสะดวกสบายคักพี่น้องถึงสิอยู่ในป่าก็สองนาทีน่ะเอาหยังอะ สะดวกสบายคักถ้าแม่นขายก็สิได้ดีดอกเรือนนี่ อืม จั่งว่ากันในอนาคตเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เว้ายาวไปตามประสาเด้อพี่น้องเด้อ